ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมวันนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland นะครับผมมือนี้เข้ามาแสดงความยินดีนะครับผมก็พอเซียวตอมนะครับผมซื้อรถไถไหมค่าเราเป็นล้านพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮ็ดยูทูบอีหยังคือได้เงินซื้อรถไถค่าเราเป็นล้านพี่น้องนะครับผมสะอ่อนเพิ่นพอเซียวแพ้วๆไปพอ
อ่า
ไปลงมา
อ่อนเดี๋ยวลงไปก่อนพาลงไปก่อน
อันเพิ่นมาส่งรถไถกัน ร้อนมาก เอา
เอาเอาเอา
ขอบคุณสำหรับรถไถที่ซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
เออ
ขอบคุณของของขวัญชิ้นใหม่ด้วยนะครับ
โอ้คือเนาะเออ
เจ้าบาทเนี่ย
หกแสน
โอ้
มึงไปสู่สองล้านดอก
ซื้อสดเลยมาเนี่ย
เพื่อนบ้านหนังสือสดเนาะสองล้านคน
ปาดสีส้มอย่างดีคูโบต้านะครับ
ลืมบอกจะไปขับมาให้คือกันกับเจ้าเนาะ
ฮะ
เจ้าคอยขับให้เจ้าเพื่อนเซอร์เซอร์ไพรเจ้าจะขับไปให้เซอร์ไพรคอยกัน
ลืมบอกกันแล้วไง
เฮ้ยคิดอะไรบ้าเนี่ย
ผมก็เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ยังไม่ลง
อ๋อเหรอเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
ก็เซอร์อยู่
อันนี้รถไถชื่อใครครับเนี่ย โอ้
นี่เลยเลย
จำลองสุริยบุตรเตี่ย
รับใช่ป่ะ
มีของไปจากของเราปะเนี่ย
นี่แหละครับ
รถไถ อะไรนะ
มันย่ำเกียร์เนี่ยกับที่รถไฟเมื่อวาน
เออ ชุดรับรถปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ชุดรับรถรถไถ
พี่นุงไปน้ำอยู่วันนั้น
โบราณเนาะบ่ไปเด้ออุบล วันนี้ก็นะครับ ผมได้รถไถคันใหม่แล้ว มือแรงฉลองมานี่
ใส่ให้เด้อ
ใช้บริการเถอะ
ไปไทยอันปลูกหญ้าปลูกผักปลูกไม้
เออ รู้แล้วบัดนี้ใช้บริการเทื่อละห้าสิบบาทพี่น้อง
เดี๋ยวเพนเอามาฝากอยู่ดิ
ยังนะ
ฝาก
สร้างพอติดเดินทางได้ไปเพียบเพียบ
ล่างล้อเตี๋ย
สั่งล่างแล้ว
สร้างล่างล้อ
สีส่งขึ้นเครื่องอีกหน่อยเดียวนี่มาไปเดียวนี่สีส่ง
คือไปนั่งเบื้องไหนเนี่ยคือไปนั่งเบื้องไหนเนี่ยนั่งคือบ่
คือตอนอันเศร้าหน้าเนาะ
เรื่องเรื่องเรามันจะเราลงไปได้ได้ยัง
ปื๊ด
เอาวะขึ้นวะ
ฉันอยากได้อยู่ขั้นนี้ขั้นหนึ่งฉันจะซื้ออยู่ได้บัดนี้
งานเนาะ
เตี๋ย
เอาอย่างมัน
อันปลารุ่นมาสิอันแม่ปลารุ่นมาสิล่ะซื้อให้แน่จะขั้นมาสั่นเอาไว้แต่ไทยพะนะฉันว่าซื้อซื้อข้าวกินเบิดปีกับเบ้าหลายเบิดหลายปันนี้เลยว่าไปซื้อไปเศร้าเอา นี่อันพญาต้อมเขาจะซื้ออยู่นั่นดอกแพ้วๆอยู่ทั้งรถไปเสียลงมาอยู่มันเขามีแห้งอยู่ คือบ่ขึ้นไปนั่งเนี่ยของรถเนี่ยสีส้มๆที่ส้มเนี่ย
ก็ลงมานั่นเอาลงมาเอาลงยิงของเรียกเลยเนาะแต่เห็นในเห็นหน้าแล้ว
นี่เดี๋ยว
นี่เปิดเอาไปขายซื้อรถอันสีเขา
เธอ เธอฉันบอกว่าจั่งสิ
รถเกี่ยวเขาว่าแม่นบ่
เวลาเขาสิเฮ็ดหน้าน่ะยืมเพิ่นไปเฮ็ดบ่ต้องไปซื้อ
กับเธอตัวสื่อ
บ่ยืม
เอาพี่ชอบร่มเถอะหนู
อ๋อพี่มันจะหอดคือสิถอดได้ยังใส่เขามาโหลด
ก็ถอดเด้อข้านถอด
ใส่เขามาโหลดปิดไว้ลูกก่อนปิดไว้
ปิดประตูไหมลูก
บอยท่านสีนั่งอยู่ท่านสิไปนั่งรถรถอันนี้อยู่
ไปไปได้เข้าได้ให้
อ๋อ <laughs> บอสตาร์ทได้นั่งซื้อ
สตาร์ทรถเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์สตาร์ทตึมเลย
ชื่ออยูศูนย์อยูศูนย์ใดนี่
อยู่นี่วะเรื่องอ่ะส่วนส่วนเรื่องเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์สตาร์ทเลย
ใส่ขาด
นี่ละข้างซ้ายนี่ละ
นี่
เออเหยียบลงเสียสตาร์ทไปหมุนกุญแจหมุน
หมุนไปทางไหน
หมุนไปทางขวา
มันบกพุ่งตัวยินลุยหันเด้อ
บ่พุ่งบ่บ่
โมไปหรอกกันที่ว่างอยู่
ไว้คลัตช์
ไว้เลยบอกมีแต่วะเนี่ยจะแป้นวะเนี่ย
นี่
แต่
สีแดงอ่ะ
น้อยๆนี่น้อยๆ
เนี่ย
อ๋อนี่เออ
ดีแล้วนะเนาะแต่มันใส่แบบว่าที่ยังรถเกี่ยวกับกูมันบอ
เขาหลายเขาหลายเกียร์มันมีหลายเกียร์
เออเกี่ยวกับปุ๊บอะไรกัน
ยี่เป็นดอกมันขอโซ่เอาเพิ่นมาแถมน้ำมันให้เฮาบ่เนี่ยน้ำมันขึ้นจากเกียร์เฮาแท้จ่ายค่าน้ำมันเพิ่มไปแล้วนี่รถคูตา
จับปั๊บ
นี่นะครับผมปิดก่อนดับลงเลยบอกหกแสนบาท ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสำหรับที่สำหรับคนที่แบบว่าประกอบอาชีพตรงนี้นะครับผม
ไปอยากรถเกี่ยว
เมตอมเรากับประกอบอาชีพแถวนี้อยู่อันบอมว่านนี่คือที่เห็นในท่อง
ก็สิ ก็สิปลูกหญ้า
โอ้ไหนครับ
ใส่โซ่ในท่องนั่นนะ
ปลูกหยังอ่ะ
โอ้ยเมียยึดขึ้นแล้วครับผม
เขาสั่งไปแท้เซียนบอนางสารอีหลี
เมียยึดขึ้นแล้ว
ก็
บอก
ไปปลูกหญ้าปลูก
พายแล้ว
อัน
หยัง
ซื้อท่องอันเสื้อไผ่เสื้อไผ่สามีเติมความหวานในสามีเนาะ
ยืดขึ้นแล้วซื้อให้มือเดียวยังมาแย่งกันเสียตามผ้าไปเที่ยว
ฮะ ร้านใดเมื่อคืนนี่ก็ไปกินข้าวร้านนั้น
โอ้ไปกินโคกก็ซื้อ
แนมจันทร์
ไปกินโคกก็ซื้อเมียมันอีหยังไปตัดตายใจว่ากว้างยังมีเดียน
บอก
เฮ้ยเด็กหน่อยงองแงก
อันนี้ เจ้าบ่ต้องซื้อท่องจะพาเราเพชรแขวอีหลี
แล้วก็แล้วเรียกก็จะไป
เออ
เดี๋ยวลองหัวเพศกัน
ไปเฮ็ดแขวมานี่ มีเมียใหม่เลย
เดี๋ยวนี้
รอก็
ก็ว่าไปแล้วกัน
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับครอบครัวนิวชาแนลได้รถไถคันใหม่โอ้มีมีเหล็กบ่นี่ซื้อเหล็กบ่นี่
เลขไอ้
เอาซื้อบ่ได้รถไถเนี่ย
สี่สิบห้ามือใช่ไหมสี่สิบกว่ามือ
แต่
สี่ศูนย์หนึ่งแปดซื้อรุ่นซื้อรุ่นเลขรุ่น
รุ่นมันน่ะเสื้ออิอ่ะ
ไทยรถไปหาคนถือห้าน้อยหมดแรงเหล็กเหล้าเหล็กหยังหมดแรง
รถรถมาส่งกับรถไม่ได้เพื่อนรถมาส่งนั่น
นี่แหละ
ใส่อู้
รถไม่กัน
รถอันนั้นเขาเพิ่งมาส่งกัน
คันนี้ซื้อเลขก็คือจะหลายตัวเขาแท้
นี่ไอ้เหี้ยไอ้รุ่นรุ่นมัน เออ
สี่ศูนย์หนึ่งแปดโอ้ยมากอยู่เลขตัวนี้มือแรงซื้อได้พี่น้องเด้อมือแรงเลขอหย่างมือแรงมีเลขบ่มือแรง
อืมมืออื่นเหล็กไง
โอ้ยมืออื่นเด็กไง
มันยังไงอ่ะ
โอ้
ทะเบียนตัวใดยกมาได้อยู่
ดีเด้ใต้แดงก็จะถิ่มเด้อ
สองห้าเจ็ดสองนั่นเลยเหรอ
เออฝากกับบ่ถิ่มดอกสิซื้อจักเก้าบาท
อืม
ไฟแดงผมทิม
ยังบ่เบิ่ง
ลืมระบอกโมเมนต์มาก
ใส่ชุดสวยนี่ใส่ชุดสวยนี่ตอนรับรถไถบ่ซื้อๆบ่หรือจะไปใส่บ่
บ่ได้ไปใส่
อืม
แต่งตัวงามกูมือเนี่ยเปิดเพลงลองกากาวันนี้ อยู่คนเดียว
ก็เราสร้างวะหัวกับหัวได้อีหลานะ
บ่เห็นหลายมือแล้วเนาะ
เปิดรูปลูกให้อะอยู่บ่ได้เอามานำบ่ได้ว่าสิอุ้มมา
มันหลาบ
มันงอแงมันอยู่สองมื้อแล้ว
ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงกำลังนี่กำลังงอแง
มันกำลังอยากอู้อยากเห็นอยากไป
เออ
อากาศมันเอา
อยากรอเด้วันนี้จังหน่อย
คือผ้าเขาผ้าเขานี่
อยากไปอยากรอ
สิสิเอาผ้าเขานี่สิหยิบเอา
อืม
เออได้
ถ้าบ่ได้นี่กูสิให้
อยากรอบ่อยากอยู่แล้วเพราะว่า
หมูกินได้กินกันสิอยากเด้วันนี้รู้จักความแล้วเออรู้จักแล้วอยากรอได้วันนี้
พอเริ่มใหญ่แล้วเริ่มอยากไปแล้ว
มักลอกคือพอมักมู
เบิดคือวินี่ละเพราะมันสิไปหาหล่ออยู่
มันสิเบิดว่าราคามันสิมาอีกบ่
เป็นตะบดบ่
จักสองปีอัดอันมาอยู่นี่
สารคามก็อ่อนแหงตีดีกว่า
เป็นตะบดบ่โควิด
เพื่อนเธอยังไออยู่นั่น
บ่เบิดดอกคือโควิด
ฉันยังไอฉันเจ็บคอมาสองมือมือมือไข้แน่
กินน้ำอุ่นกินน้ำอุ่นมัดไว้
แหงไปล่ำพับมันนี่ก็ไปล่ำพับบ่
เออกิน
มือแรง
กินน้ำอุ่นมัดไว้
แม่หอดแต่อาบน้ำซะวันนี้จะไปหาลูก
อาบกระทางผมอยู่ข้างใน
บ่ติดดอกมันติดมันติดบ่ตัวล่ะ ติดบ่ทุกคนแล้ว
โอ้เพิ่นตัดเพิ่นตัดเล็บเพิ่นตัดเพิ่นตัดเล็บหน้ารถไถใหม่เพิ่นเลยพี่น้อง
ก็ กระซ่างฉันติดผัวฉันก็ติด เพราะนั้นนั่นฟีเจอริงกับฉันเมื่อคืน
โอ้ย
มือขึ้นไปอะไรตัวเกี่ยวอะไรตีมือขึ้นนี่
โอ้ย
รถนะ
ออกมาท่าน
ออกออกมาทัน
รถนะ
เฮียอีบ่เธอ
มีสิทธิ์เด้อมาขึ้นนี่มีสิทธิ์
ตะยาน
ออกมาทันนะ
ใส่จะว่าขาดบ่เธอ
ตะยานเออ
จักเดือนละเฮือนได้ตาจะได้เดือนแล้วอ่า
ห้าสี่หกเดือนห้าเดือนสี่เข้าหกเดือนสี่ข้ามน่ะได้เป็นหมาละคุณ
อ่าถึงหกเดือนแล้ว
เพื่อนบอกว่ารถใช้เป็นซื้อเพื่อนเลยว่าแซ่เพื่อนว่าเออว่ามีของเป็นเจ้าของเป็นขั้นเหลียกนะท่านดอก ไปก่อนจ้า
ถามมาว่าลูกให้น้ำบอกบอลแม่เราจะให้น้ำลูกว่าซั่น
บ๊ายบาย โอนใจแม่โอนใจแม่นะนะเจ้าของรถคือบ่โอนใจมา
โอนใส่ได้มันซี่เบิดอะไรเดียวนี่
ไม่ใช่บาท
โอนไม่ได้มันซี่ได้เบิดแล้ว
นี่เขาจะได้หาบาทแม่นบอลบอกในคลิปอันฮองกากากันนั่น
เบิดแล้วล่าสุดเดียวนี่
จะไปขึ้นเครื่องนะจ๊ะโซเฟอร์ต้อมจะไปส่ง
ไปบินก่อน
เอาเปิดมาได้ต้องให้เขาถอยรถไหนดิคุณแม่คุณพ่อจะไปขึ้นเครื่อง
คุณแม่ง่วงนอนคุณแม่อยากนอน
นอนไปเลย
เอากินยากันลืม
เรามาชมรถไถเสร็จแล้วนะครับผมเฮากะสิไปขึ้นเครื่องอยู่อุบลราชธานีนะครับ เพื่อเดินทางไปกรุงเทพ ไปคอนเสิร์ตคืนนี้ที่อีสานลำเพลินสามสิบเอ็ดมีนา อีสานลำเพลิน เตาปูนนะครับ รับเชิญแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นขอสคริปต์มาแล้ว
พร้อมหมอแคนสาว
ที่ไหนเนี่ย พร้อมหมอแคนสาว
แพรรี่
หมอแคนหนุ่มไม่มีใช่ไหมเนี่ย
มีก็ได้นะ
เออ
ไม่ซีเรียส
เออ
แต่ว่ากางเกงมันเอาไปนั่นบอกเอาไปอยู่ไปอยู่
อืม ทานยาแก้เจ็บคอเหรอคุณแม่
แค่โควิด
อิหยัง
บอกไปทัวร์เด้อ
ไป
เป็นอันนี้พี่น้อง เป็นอัน เป็นหวัดว่าได้ไข่ว่ามีไข่แต่ว่าเป็นหวัด แบบว่า เป็นเสลดเป็นไอแล้วก็เจ็บคอเริ่มกินยาอ่าเราเราพกโปรตีนไปด้วยนะพ่อ
กี่ซอง
ไอซ่องอยู่ อันนี้เป็น อ่า เราเอามาทดลอง
โปรดักใหม่ของเรา
โปรตีน product ใหม่ที่เราจะเอามาเปิดตัวใหม่ แต่ว่าถ้าทดลองก่อนมามันดีบ่ถ้าดีค่อยทำแล้วก็จะมี อ่า คอลลาเจนผสมกลูต้าวิตามินซีด้วย คอลลาเจนผสมกลูต้าผสมวิตามินซีหนึ่งในซองเดียว คือครบทุกอย่างในซองเดียว จบในซองเดียว
รอติดตาม
เดี๋ยวเราจะทดลองก่อนว่าได้ผลจริงไหม
เออ ยังไม่ได้เปิดตัวนะพี่น้องนะ รอติดตามก่อนนะ
เราติดตามก่อน เดี๋ยวให้มันได้ผลก่อนจะขาย
อ่า
คือเดี๋ยวเบิงเบิงเบิงผิวพรรณอ่า ว่าผิวพรรณผ่องใสขึ้นไหม แล้วก็สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือ เนี่ย มันเอาอยู่จริงไหม
อือฮึ
โปรตีนแค่ซองเดียว มันจะเอาอยู่ไหม
อือฮึ
แต่หมู่บ้านเนี่ยบริกินของเบิดมือ
ก็ยังอยู่ได้
แต่ว่ากินโปรตีนแค่ซองเดียว
ก็ยังอยู่ได้
อยู่ได้
ปาดอ้อมไก่นั่นนี่เนาะหัว แต่ว่าบ่อ้อมที่บันไดเนาะ
กะสิไก่ตัวเฮ็ดบักหลายมือแล้วบ่แล้วอยู่นี่
อาทิตย์หนึ่ง
จะว่าได้กลเอาเอง
คนเดียวเนี่ย
ผู้ใดกล
คือ
ข่อยเนี่ย
ป้า
เกลือบางหน้ามาซอยยุนบ่
เนี่ยเนี่ยมาเรียกหน่อยๆไปให้บ่ไปแวบไปแล้วระหว่างเขาก็ไม่เอามา
เรากับแพ็คหมู่บ้านเรากับแพ็คของเบิดมือเนาะเพราะว่าเอาเอาเดือมันหลายไงหมู่บ้านนี่
ข่อยก็มันนี่เดียวผู้เคยเนี่ยเฮ็ดช่วยกันต้มแล้ว
โอเคพี่น้องขออนุญาตเดินทางไปแบงคอกก่อนนะจ๊ะ เจอกันที่แบงคอกจ้า